พระพุทธเจ้ายืนยันตลอดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นดังนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ ดังนั้นสัตว์เป็นไปตามกรรมแน่นอนถ้าโยมเชื่อว่าสัตว์เป็นไปตามการอ้อนวอนเรามีความเห็นมีวาทะขัดแย้งต่อพระศาสดาผู้อหรหันต์ตัสมมาสัมพุทธ,ธะแน่นอนโยมต้องปรับทิฏฐิปรับความเห็นให้ตรงกับพระพุทธเจ้าอาตมาเอาคําพระพุทธเจ้ามาพูดให้โยมฟังเอาความจริงมาพูดโลกกลมก็โลกกลมไม่ใช่โลกแบน แค่ยมสลัดความเชื่อผิดแล้วเข้ามาสู่คลองแห่งสัมมาทิฏฐิแล้วกลับมาสร้างเหตุถูกต้องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุดจริตไม่ใช่ทุจริตและโยมจะได้เหตุในการสำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่องในชีวิตเป็นความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตที่ยั่งยืนที่มั่นคงไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ความเห็นของสำนพราหมณ์เหล่าอื่นของปริภาชกเหล่าอื่นไม่ใชนะ่ดังนั้นโยมพุทธทางสารนังกาฉามิมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆพูดอย่างไรทําอย่างนั้นทําอย่างไรพูดอย่างนั้นนะและชีวิตของเราจะมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง ถ้าต้องการให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบันต้องการให้ส่งผลเร็วทำยังไงเสริมเข้าไปอีกกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันคือการทำสมาธิแปดระดับผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานทตาตุติยฌานตัตยฌานจตุฌานอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญาจตนะแปดระดับนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันสมาธิทั้งแปดระดับนี้ได้มาด้วยการเจริญอาณาปานสติพระองค์บอกเลยว่าอาณาปานสติเป็นเหตุให้ได้สมาธิทุกระดับ ดังนั้นใครต้องการสมาธิระดับใดจเจริญอาณาปานสติได้แน่นอนพระองค์งจึงตรัสว่าการจเจริญอาณาปานสตินั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทอันบุคคลต้องด้วยใจคือกายยตาสติคือเหมือนมหาสมุทันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายไหล,ลวรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมดคนที่จเจริญกายยัคตาสิหรืออาณาปานสตินั้นความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหล,ลวรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น,นอยากมีความเป็นกุศลมากบุญบรารมีมากไม่ต้องวิ่งไปทำอะไร อยู่ที่ไหนก็ตามมีเวลามีสติระลึกได้กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองอยู่ในที่ทำงานก็ทำได้นั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินก็จเจริญอาณาปานสติได้และการกระทำอาณาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือ พระองค์ก็สรรเสริญแล้วพระศาสดาไม่มีพูดเล่นไม่มีพูดเพิอเจอร์ไม่มีพูดประจบประแจงเอาใจหรือล่อหลอกใครพระองค์บอกถ้าพิกขุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทําตามคําสอนของพระาศาสดาปฏิบัติตามโอวาท